ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่รักการเลี้ยงนกเขา การต่อนกเขา บ่ว่าสิเป็นสายมงคลสายต่อตอนพะเนียดหรือต่อดินครับผม มื้อนี้นัดกับทีมงานครับ มาออกรอบ ทางวัดกอไปแล้วครับ อากาศดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ นัดกับท่านสารวัตรไว้ครับ กำลังไปใส่นกอยู่ เดี๋ยวรอ เบิ่งว่า มีไผมาแนวมื้อนี้ ครับ โอ้ พอดีท่านสารวัตรกำลังมาครับใส่นกแล้วเหรอครับ ครับสวัสดีครับท่านสารวัตร
ดีครับ
เพียงไหน คือมาจังสี่เมื่อนี่ <laughs> ที่
ไม่จอบร้อย จอบร้อยได้อพี่ซ้อ
เอา
ทีมงาน
มาจากตัวเมื่อนี่
เอามาสามตัว
มาสาม
อัน ตัวนี้แม่ตัวไปใส่อันมอง เกาพี่ซ้อท่อได้ไหม
เพียงไหน
เพราะว่างเสาเพราะหันหลังไห้เพราะสิบเข่า เข่าได้ว่าไม่อ้างถาม นี่ผมใส่โคกันโคแค่ที่เหยียบบ่เหยียบ
เอาโอเคกันวางกันมีสิทธิ์รุ่นครับ
มันบ่เต้นบ่เหยียบหรอกคิดว่า
ห่วยเหยียบเพื่อเอามันอดบ่ได้ดอก
คนเจ้าคณะไปทางริมคลองสองตัว
โอ้ครับ เดี๋ยวรอท่านสสเนาะ ครับไม่อีกแล้วครับท่านหนึ่งผู้นำทีมครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้เฒ่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เออเอาตัวใดมาเนี่ยเมื่อเนี่ย ที่เด็ด
ได้มาละ
ลุงหนึ่งลุงสองเตะ
ลุงหนึ่งครับอัน เป็นผู้เลี้ยง
โอ้ เพลงไหนเมื่อนี่ผ้ามายังไงนี่
จ้าก็ไปผุนไปผุน ตอนนี้ว่ากลับเข้าผ้าบ้าน
เออ
เพิ่นขึ้นฮอดนกเพิ่น
อืม
มันเข้าอยู่นั่น
ครับ
ใช่แล้วชดใจ
เพิ่นใส่นกอยู่ครับเดี๋ยวก็มา พักก่อนก่อน
ผมหันละ ผม
ไปเอาเลยติดอ้าง ถาม เอาเนื้อย่อม
เรื่องมันน้องให้กินมาเศร้า
เดี๋ยวว่ามันอยู่ว่าเมื่อนี่ เป็นตะมันอยู่ดอก
นี่เดี๋ยวแค่
มาอีกแล้วครับท่านหนึ่ง เคอรี่ครับมาส่งกับเขาครับสวัสดีครับสังโก
เอา
เพชรเล็กดัดครับเอากับเขามาส่ง
110 บาท
นี่ครับกับเขาวเพิ่นเอามาส่ง
ของเขาเล่เขาเล่
นี่ผู้หนึ่งอยากเอานกมา
คือว่ามีสี่คน
เห็นว่าท่านสส
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สร้างมันมาสิมาก็เลยเปลี่ยนใจบ่มาใจว่าท่าน
เอาให้ร้อย ให้ร้อยเศร้าเลยค่าส่งเลยครับ
ค่าน้ำมันรถตู้
เคอรี่มาครับเมื่อนี่จัดทหารมาแต่ว่าครับเขามีอยู่ครับเมื่อนี่ ครับก็ได้เวลากินเขาครับ
มาเด้อ มาเด้อกินข้าวเด้อจุผู้จุคน
มาเด้อทุกคนเด้อทีมงานทุกทีม
ครับ เจ้าคณะผ้ามาครับเมื่อนี่ได้ยังแน่กินเนาะ
หลายอย่างหลายแนว
หลายหลายอย่างหลายแนว
ทุกทีมทุกคณะ มา
มี
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
บัด ข้าวต้มข้าวนมข้าวปุ้นข้าวผัด
จอบร้อยเด้อมื้อนี้ไทย
ท่านสทอที่
พิธีกรเด้อพี่เจ้าท่อ
เออ
จอบร้อยสองสองกันสองทีมที่มื้อนี้
ย่อแม่ปรับอยู่
ปรับก็ปรับสองทีมเด้ออย่าปรับทีมเดียวเด้อ เอาหลังจากเงี้ยนก็โดนกับมาแล้วมื้อนี้ สร้างกัวตำหงมาส่งเมดก่อนตำหงแซ่บ
มือใดจะไม่ครับ
ก็ ช่วงบ่าย3 โมงครับ สรุปคลิปครับเพชรจำปาโมมีแต้มครับเมื่อนี้แต่ว่ารอทีมงานครับอีก3 ท่านครับ เดี๋ยวรอเบิ่งช่วงแรงๆครับ ว่าสิมีแต้มบ่เพราะว่าเมื่อนี้เพชรจำปากะ ติดธุระครับ ก็เลยสิกลับก่อนทีมงานครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องมิตรภาพลำน้ำพอง แล้วก็ที่ อาจารย์หลายๆท่านครับที่ ให้คำแนะนำ ก็สิพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ในโอกาสต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ทีมงานนกเขาใหญ่ มิตรภาพ ลำน้ำพองสายจวดครับ มื้อนี้ก็
ขึ้นข้างแล้ว
ออกรอบครับวัดเกาะ
เออ
เจ้าคณะหมานผู้เดียวครับนี่ ปาดท่อ ตัวใหญ่แท้ ตาโลโล โอ้นกอ้าวเนี่ยว่าธรรมดาได้นี่
เออ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
แต่ว่า มันจะ
อ้างแท้ปะ
จัดเป็นตะนายเพิ่งรูปช่องของมัน
บักอ้างตัวมาเศร้าแท้
ดากแดง
โอ้
บักอ้างตัวมาเศร้าเนี่ย
งามงามงาม
ตัวนั่นน่ะตัวมันตีห้องไปห้องมา
จัดแล้วนะผู้เฒ่า
นั่น โอ
ตาโลโลเป็นตาดุตาดันอยู่
้ ยตาเลี้ยงดีตาแดงดีตา
ขึ้นเร็วนกแบบนี้
โอ้ นกคาร่มดีเลยมันมีมันสลับทีที
ครับ
คาร่มดีนกตัวนี้มี
โอ้ผู้เฒ่าหมานผู้เฒ่าหมาน
โอ้งามงามงามนกตัวนี้
เอา สุดยอดสุดยอด
งาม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 นกตัวนี้โอ้เลี้ยง
เลี้ยงได้เลี้ยงได้นก วัดเกาะ
เอากับว่ามีตัวถิ่มเรียกวัดก่อน
หายกโป้ยกโป้
โอ้ข้าร่มดีข้าร่มดี
ยกโป้ให้ ผอ.ทั้งเชียงยืนเพิ่นเบิ่งนั่น
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
ครับ
เป็นไดบาทเนี่ย
จบคลิป